เทปนี้คือเงียบมาก มีแต่เสียงกิน ไม่มีใครยอมหยุดอธิบายรสชาติเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมีเป็ด วันนี้เราจะมารีวิวอาหารทะเลจากอ่าวตะเกียบซีฟู้ดเดลิเวอรี่ไฮไลท์ก็คือ
หอยจากสุราษฎร์นี่
ตัวใหญ่ มากๆ หวานสดปูไข่ก็แดงมาเลย
อืม
ดองน้ำปลามา เค็มๆ มันๆ เนื้อปูหวานหวานส่งตรงถึงบ้านในเวลา 30 นาทีเท่านั้นรับประกันความสด
อืมอืมใช่
เมนูเด็ดของเขาก็คือ หอยสุราษฎร์ขนาดใหญ่อย่างเงี้ย ใหญ่อย่างเงี้ย
นี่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 ดู
เป็นหอยสุราษฎร์ตัวโต
จะบอกว่าหอยตัวโตๆอย่างเงี้ยตอนอยู่สงขลานะกินบ่อยแต่ว่าพอมาอยู่กรุงเทพเนี่ยแทบไม่เห็นเลยเพิ่งเห็นคราวเนี้ยที่มันโตขนาดนี้
เขามีกระถินมาให้นะ แล้วก็มีน้ำพริกเผา มีหอมเจียว
อืม
แล้วก็ให้มะนาวสดมาด้วย
มันหวานมันแบบสดตัวอ้วนเป่งสุดยอดเลย
สดมาก สดจนหวานอ่ะ 1 2 3 4 5
อืม
มี5ตัว ใครชนะได้กิน 1 2 3 <laughs> ต่อให้3เป้า อ่ะฉันได้1คะแนนละ
อืม
1 2 3
เอ้ยอะไรวะ
เจ้าเด็กโง่
เอ้ย เอาไป ฉันกินปูก็ได้
รู้ว่าแพ้
<laughs> ทำไมมันเงียบลงไปโดยฉับพลัน
เอามาไว้ตรงกลางดิ
ไอปูไข่ดองเนี่ย ไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตแหมเอาไงดีวะคลุกข้าวเหรอ
กินเปล่าๆก่อนเลย
อืม
โหมันยังไงหรอ โหมันยังไงหรอ
เออมันก็อร่อยเหมือนกันแฮะ
จะลองกินเปล่าๆดูก่อน
แต่ว่ามันก็จะมีความมันๆของไข่นิดๆละลายละลายดึงดึงดุยดุย
ต้องข้าวเลยอย่างนี้ มันได้ความ มันเค็มจากปู แล้วก็มีความหวานหน่อยๆว้าว
อืม
จะกินแล้วนะ
แกต้องป้อนฉันสิที่ถูกต้องนะ
ก็แกกินไปแล้ว ไปยิงฉุบดูไหม
ไรสาระ
ตรงส่วนที่เป็นเนื้อฉันว่ามัน เค็มๆมันๆแล้วก็หวานนัวๆหย่อย
อืมเค็มๆมัน
ถ้าไปกินที่ร้านคงไม่กล้าดูดปูอย่างเมามันขนาดนี้ โหอันนี้ก้ามอันนี้หวานอ่ะ
ๆอืมเหรอ
ฉันเริ่ม กินปูเซียนขึ้นมาละ เติมข้าวดีกว่าห่อหมกทะเลเนี่ย เขาเสิร์ฟมาในลูกมะพร้าวแล้วเขาก็ให้น้ำมะพร้าวจากลูกเนี้ยมาให้ด้วยอ่ะ โหใจดีจริงๆ
อืม
เขาจะใส่กุ้งเนื้อปลา หอยปลาหมึกแล้วก็มะพร้าวอ่อนโอ้ได้กลิ่นเครื่องแกงละ
อืม อืมอืมอืม
เครื่องแกงดีหอมเครื่องแกง รสนวลๆไม่เผ็ดจัดไม่เค็มจัด แกลองชิมกุ้งเดี๋ยวเนื้ออย่างเด้งอ่ะ
โห อืมแน่นเปรี้ย
ให้มันหลายตัวด้วยนะ
อืม
ปลามันอยู่ไกลไกลตักปลาให้ฉันได้ไหม
<coughs> ว่ายไปทางนู้นเดี๋ยวนี้ อีปลากระพงนี้ก็เนื้อเยอะนะเนี่ยตัวโต
ใช่
อืมอืม
ขอบคุณนะ ปลากระพงราดน้ำปลาเนื้อข้างในมันยังนุ่ม
เออใช่มันยังมีความนุ่มอยู่
มันไม่แห้งอ่ะมันชุ่มฉ่ำอ่ะ โห
นี่ขนาดทิ้งไว้ตั้ง2 ชั่วโมงแล้วมั้งอืม
ดีอ่ะ นี่ปกติเป็นคนไม่แงะปลา ไม่แงะอะไรเลยทั้งสิ้น นี่นั่งแงะปลาอยู่แปลว่าเด็ด
ไงให้แกแหละ เอาไป
อ้าวลวก
อ่า
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
คือโต๊ะที่มีตุกกี้อยู่
แล้วแกก็เอาปลาที่ตกใส่ตูดกี้มาหาฉัน
<coughs> ฉันกินแล้วชิ้นหนึ่งถ้าเกิดเราจะตายแล้วต้องตายด้วยกัน กี้คือใคร กี้คือแมวข้างบ้านอ้วนๆที่ชอบเอาตูดมาถูโต๊ะตัวนี้
ปิดท้ายมื้อด้วยน้ำมะพร้าวที่เขาแถมมาให้พร้อมกับห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน มะพร้าวอร่อยดี
อืม
หวาน
ฉันกินได้ขนาดไหนอ่ะ
พอละ
อ๋อทำไมอ่ะอร่อยนะหวานหอม มันก็คือน้ำมะพร้าวธรรมชาติอ่ะไม่ได้มีแต่งกลิ่นไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มอืม
ใช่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  สี่เมนูนี้
<coughs>
แกโหวตให้หอยสุราษฎร์ชนะ
หอยใหญ่สุราษฎร์ อืม
โห ฉันเห็นด้วย
อ้าวเหรอ นานๆทีจะเห็นด้วย
แต่ว่า ปลากระพงทอดแล้วน้ำปลาก็ชอบอ่ะ
ก็ดีใช่ใช่คือจริงๆมันก็สูสีกันหมดเลยทุกเมนูเนี่ยแหละ
ชอบชอบอร่อยห่อหมกก็ชอบ ใช่เอาเป็นว่าใครชอบกินอะไรก็สั่งได้เลยถ้าจะติก็คือปูเพราะว่าเราเป็นมนุษย์แกะปูไม่เก่งแต่เป็นครั้งแรกที่ได้กินปูดองน้ำปลาที่มันอ๋อมันฟินอย่างนี้นี่เองนะ
อืม อืม เป็นอย่างนี้นี่เองใช่ใช่ ทำไมถ้าเกิดจะไม่ตินี่คือก็ต้องไงเฉพาะไข่มาวางให้แกตักกินได้เลยเหรอ
เออเออเออ
<laughs> ใช่
อ๋อข้อดีอีกอย่างก็คืออาหารทะเลที่นี่สดจริง
อืม
ถ้ามันไม่สดยังไงมันก็ไม่ฟินอ่ะอาหารทะเลมันต้องสดนำอ่ะ
ไม่อร่อย อืม
แล้วก็ส่งเร็ว30 นาทีถึงบ้านอยู่บ้านเถอะสั่งกิน bye bye
ใช่ อืม
นะไม่ต้องไปเจอรถติด
ดูด ดูดปูได้
หลุดปูจวบๆสบายใจ สำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันกินแล้วนะ